มาดูความสามารถพิเศษของน้องเพชรกับน้องพลอยนะคะ ดูน้องพลอยขึ้นขี่น้องเพชรนี่ค่ะ โอ้โห ร้ายกาจเหลือเกินร้ายกาจเหลือเกิน นี่ค่ะดูนะคะ ดูกันนะคะที่เขา ขึ้นขี่กันอยู่บนนี้นะคะเขาซนนะคะ เหมือนเด็กนั่นแหละค่ะ ปีนป่ายอีกตัวหนึ่งก็นอนข้างล่างอีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างบน นะคะ เนี่ยเอาไปนะคะ เนี่ย อันนี้ต้องให้น้ำเขาน้อยๆนะคะ เพราะว่าเอาไว้ที่เขา ดูนะคะ ตัวหนึ่งเขาจะหลับแล้วนะจะหลับแล้ว นะคะ นี่ก็ถ่ายกินเก่งนะคะ กินเก่งแล้วก็ถ่ายเก่ง เขากินผักเขาชอบกินผักบุ้งแล้วมีอาหารเม็ดนะคะ เราให้แล้วพอตอนคืนจะไม่ให้นะคะ ให้พรุ่งนี้เช้านะคะ จะเปลี่ยนน้ำแล้วให้ใหม่ นี่นะคะ เขาจะขี่กันแบบนี้ เขาจะแบบ เดี๋ยวสักพักปิดไฟเขาก็นอนค่ะนอนหลับนะ นอนหลับเลย นี่ค่ะ ให้ชมนะคะ ชมนะคะ ชมดูซินะหันหน้ามาก่อนลูกหันหน้ามา มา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  มามามา ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม นี่ค่ะนะคะ นี่นะคะ กำลังอยู่บนก้อนหินนะคะ อยู่บนตอหินอยู่นี่แหละครับ ใครเคยเห็นเสียงได้ยินเสียงเต่าร้องนะมันจะร้องอี๊ดอี๊ดอี๊ดนะคะ กลางคืนจะร้องออกมานะถ้าตกใจอ่ะเสียงฟ้าร้องจะร้องเสียง อี๊ดอี๊ดอี๊ดนะคะอันนี้เล่น ตัวหนึ่ง พลอยกับเพชรนะคะ อันนี้ชื่อพลอยนั่นชื่อเพชรนะคะ นี่เอามาให้ชมนะคะ เพลิดเพลินนะคะ ดู ของเด็กๆนะคะ ตัวเล็กๆนะคะว่าน่ารัก ถ้าเขาอยู่กับคนบ่อยๆนะเขาก็จะจำได้นะคะจำนะคะ นี่ค่ะเขาจำได้เลยนะคะ แต่ปีนตายปีนตายปีนตาย เด็กแล้วไปขี่อีกตัวนึงดูเด็กดูความสนนะคะ ไปขี่อีกตัวนึงนอนทับเข้าไปเลยนั่นน่ะนอนทับเข้าไปเลยนะ นอนทับเข้าไปเลย เล่นไง ไอ้เต่าตัวเล็กเรายังไม่รู้หรอกค่ะว่า ตัวผู้ตัวเมียเพราะเขาต้องให้เขาโตอีกหน่อยนึงนะคะ เราจะรู้ ต้องไปศึกษาเอา นี่นะคะ ชมกันได้เลยนะคะ น้องเพชรน้องพลอยนี่ฉลาดไหม เนี่ย